ใช้ได้แล้วครับ ถ้าสัญญาณดีเสียบกล่องเข้าไปใหม่ๆ มันจะต้องอัปเดตแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ โอเคครับ แบบนี้ใช้ได้เลยครับ กล่อง S2X ดิจิตอลของ PSI เพื่อนๆ Full HD 1080p ครับเพื่อนๆนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับมีคุณสมบัติในการออกอัตโนมัติในการอัปเดตครับ อัปเดตช่องรายการอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มี CPU ประมวลผลค่อนข้างจะเร็วนะครับ ประหยัดไฟนะครับด้วย Switching นะครับ แล้วก็ดูหนังฟังเพลงผ่าน USB พร้อมกับชม YouTube ผ่านอุปกรณ์เสริมนะครับ นี่เพื่อนนะครับ เจ้าตัวนี้ครบเลยสำหรับการดูจานดาวเทียมทั้งจานตะแกรงและก็จานทึบนะ จานเล็กจานใหญ่ได้หมดเลยเพื่อนๆ เจ้าตัวนี้ ในกล่องก็มีเครื่องเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เพื่อนๆนะครับ เครื่องรับ แล้วก็มีรีโมทนะครับ ถ่าน พร้อมกับสาย HD และคู่มือนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปลองติดตั้งกันดูนะครับ นะเพื่อนๆได้กล่องมาแล้วก็เชื่อมสายตรงนี้เลยครับ แล้วก็เชื่อมสาย HD นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดทีวีกันดูเพื่อนๆนะครับว่า ถ้าสัญญาณดี สัญญาณดีกล่องจะอัปเดตได้ไหมนะถ้ากล่องอัปเดตได้ก็ผ่านนะครับ ไฟเขียวขึ้นแล้ว อ้าวมาแล้วเพื่อนๆนี่ใช้ได้แล้วครับ ถ้าสัญญาณดีเสียบกล่องเข้าไปใหม่ๆ มันจะต้องอัปเดตแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ โอเคครับ แบบนี้ใช้ได้เลยครับ